ความเชื่อเรื่องดอกไม้ที่ใช้ถวายบูชาพระ ถ้าจะพูดถึงการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระ สิ่งที่นอกเหนือจากธูปเทียน การตั้งจิตอธิษฐานที่เป็นกุศลแล้ว สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือดอกไม้ที่ใช้ในการสักการะบูชา โดยเฉพาะดอกไม้ที่เราเลือกใช้บูชาพระนั้น จะต้องเป็นดอกไม้ที่สดใหม่และสวยงาม จึงต้องมีความพิถีพิถันในการเลือกดอกที่งดงามเป็นพิเศษ เพื่อมาถวายหรือบูชาต่อพระ โดยมีความเชื่อว่าดอกไม้ถวายพระจะต้องงามๆ เพื่อที่จะช่วยให้ชีวิตเราสวยงามตามไปด้วย ดังดอกไม้ หากเราเลือกดอกไม้ที่เหี่ยวเฉามา ชีวิตก็โรยราตามดอกไม้ด้วยเช่นกัน การใช้ดอกมะลิถวายพระจะพบแต่ความสุขสดชื่น ไม่ว่าจะเป็นมะลิซ้อนหรือมะลิลา ก็เป็นสิริมงคลในด้านทำให้คนในบ้านมีความบริสุทธิ์ มีความรักความคิดถึงแก่บุคคลทั่วไป พรุ่งนี้วันพระรักษาศีล เจริญภาวนา ถวายดอกไม้เป็นพุทธบูชากันนะคะ วันพระสวัสดีค่ะ